สวัสดีครับ MIT Integration Bee ต้องรู้นะคำว่าต้องรู้ในที่นี้ก็หมายถึงนะ ต้องรู้จักสูตรออยเลอร์ นะแต่ในคลิปนี้นะจะนำประโยชน์ของสูตรออยเลอร์ มาช่วยในการหาค่าอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x cos x ที่จุด x เท่ากับ0นะหรือ อนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x sin x ที่ x เท่ากับ0ตัวอย่างที่1นะให้หาอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x sin x ที่ x เท่ากับ 0 เริ่มต้นนะก็เริ่มต้นด้วยสูตรออยเลอร์เลยนะประยุกต์ใช้งานสูตรออยเลอร์ นะสูตรออยเลอร์นี้นะดูข้อพิสูจน์ได้ในคลิปหมายเลข 174 นะ ต่อไป e กำลัง x คูณทั้งสองด้าน ด้านนี้ก็เอาสัมประสิทธิ์มารวมกันนะกลายเป็น e ยกกำลัง1บวก i คูณ x นะด้านนี้ e กำลัง x คูณกระจายเข้ามาข้างในนะ หาอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ทั้งสองด้าน อนุพันธ์ผลบวกแยกเป็น2ชิ้นนะผลบวกของอนุพันธ์นะ i เป็นค่าคงตัวดึงออกมาข้างนอก บรรทัดนี้นะมาจากหน้าที่2นะ อนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x sin x มันคือส่วนจินตภาพของพจน์นี้เห็นไหม เราก็หาส่วนจินตภาพของอนุพันธ์ตัวนี้ อนุพันธ์ของ e ยกกำลังเนี่ยค่าคงตัวคูณ x ก็เอาค่าคงตัวตัวเนี้ย นะยกกำลังทั้งหมด 2024 ครั้งนะอนุพันธ์นะหาทั้งหมด 2024 ครั้งก็แปลว่ามีค่าคงตัวตัวนี้คูณ ซ้ำกัน 2024 ครั้งมาจากกฎลูกโซ่นะ แล้วก็ e ยกกำลัง1บวก ix ต่อไปเราอยากได้อนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ0แทนค่า x เป็น0ไปแล้ว e กำลัง0มีค่าเป็น1 2024นะแบ่งเลข2ลงมาที่นี่ นะยกกำลัง2นะ i กำลัง2คือลบ1เหลือแค่ 2i นะ 2i ยกกำลัง1012แยกเป็น2ส่วนนะตัวเลขยกกำลังกับ i ยกกำลัง1012นะแยกเป็น4คูณกับ253 i กำลัง4มีค่าเป็น1นะก็แปลว่าในวงเล็บนี้เนี่ยเป็นตัวเลขทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นส่วนจินตภาพก็เลยมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นนะอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x sin x ที่จุด x เท่ากับ0มีค่าเป็น0ต่อไปการหาอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x cos x ที่จุด x เท่ากับ0เหมือนกันนะ เริ่มต้นนะเหมือนกันเลยสังเกตดูนะจะเรียกว่า copy มาเลยก็ได้นะ เริ่มต้นด้วย สูตรออยเลอร์นะพูดให้เหมือนนะตอนต้นก็ นะข้อพิสูจน์ไปดูที่คลิปหมายเลข174เห็นไหม e กำลัง x คูณ2ข้าง นะ เลขกำลังเอากำลังมารวมกัน e กำลัง x กระจายเข้ามานะ หาอนุพันธ์อันดับที่ 2024 อนุพันธ์ผลบวกแยกเป็นผลบวกอนุพันธ์ i เป็นค่าคงตัวดึงมาข้างนอก เราอยากได้อนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x cos x มันก็คือส่วนจริงของพจน์นี้ นะ อนุพันธ์ตัวนี้นะ e ยกกำลังค่าคงตัวคูณ x นะอนุพันธ์ทั้งหมด 2024 ครั้งก็เอาค่าคงตัวตัวนี้ ยกกำลัง 2024 จริงๆก็มาจากกฎลูกโซ่แล้วนะ ที่จุด x เท่ากับ 0 แทนค่า x เป็น 0 ลงไป e กำลัง 0 เป็น 1 เหลือเท่านี้ แบ่งเลข 2 ลงมาที่นี่ อันนี้ก็เหลือ 1012 ตัวนี้ยกกำลัง 2 กระจายแล้วก็เหลือ 2i เหมือนกันนะ2ยกกำลัง 1012 i ยกกำลัง 1012 บรรทัดนี้มาจากหน้าที่ 8 นะ 1012 นะแยกเป็น 4 คูณกับ 253 i กำลัง 4 มีค่าเป็น 1 1 ยกกำลัง 253 ก็เหลือ1นะในส่วนนี้ก็เหลือ 2 ยกกำลัง 1012 เป็นเลขจำนวนจริงเนี่ยนะส่วนจริงก็คือตัวมันเอง เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่ 2024 ของ e กำลัง x cos x ที่จุด x เท่ากับ 0 มีค่าเป็น 2 ยกกำลัง 1012 นะพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ